ข่าวลือนะครับเกี่ยวกับ Attack on Titan ว่าถูกแก้บทโดยบกนะครับก็คืออาจารย์ผู้เขียนนั้นไม่ได้เป็นคนเขียนบทในตอนจบ จึงทำให้การ์ตูนเรื่องนี้นะครับในตอนจบถูกทำเละนะครับมันเป็นข่าวจริงหรือปลอม เราลองมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปมาเคลียร์ดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่อง Attack on Titan นะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยดราม่าเยอะเหลือเกิน หลังจากที่ Attack on Titan ได้จบลงไปนะครับคือมันจะมีดราม่าหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับการที่ว่ามีข่าวลือว่า Attack on Titan ในตอนจบนะครับมีการแก้บทโดยบกจึงทำให้นะครับการ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยเละไปเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้ โดยปัจจุบันนี้สามารถรับชมผมได้ 3 ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป Bilibili Facebook แล้วก็ YouTube นะครับซึ่งในแอป Bilibili นั้นจะมีคลิปพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแถมจะลงก่อนนะครับในบางคลิปด้วย สามารถไปรับชมในนั้นได้นะครับหากใครไม่กดติดตามเนาะในช่อง OverReview ของผมโอเค เรามาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับที่เป็นประเด็นดราม่าแบบสุดๆเลยนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากว่านะครับตอนจบ Attack on Titan นะครับในตอนที่ 139 เวอร์ชันมังงะเนาะก็มีแฟนคลับหลายคนนะครับต่างไม่ชอบนะครับกับตอนจบของ Attack on Titan นี้นะครับแต่ก็มีบางส่วนด้วยนะที่ชอบนะครับจึงทำให้เกิดข่าวมาแหละครับว่าทางด้าน Attack on Titan ในตอนจบนี้ถูกทางด้านบกนั้นนะครับทำการปรับบทแก้บทนะครับจนทำให้มันเละเสียเหลือเกินนะครับซึ่งเขาก็ได้มีการบอกแหละครับว่าเนี่ยมีการปรับบทนะครับทั้งหมด 3 ตอนล่าสุดด้วยกัน ก็เล่นเอานะครับกระแสโซเชียลของเรานั้นนะครับร้อนเป็นไฟเลยนะครับในช่วงวัน 1-2 วันที่ผ่านมา ซึ่งผมนะครับขอยืนยันแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยแหละครับว่าสำหรับข่าวเรื่องนี้นั้นนะครับไม่ได้เป็นข่าวที่เป็นจริง เพราะว่านะครับก็ได้มีการประกาศนะครับจากทาง Official เองนะครับหรือนะครับมีทวิตเตอร์นะครับของคนในวงในเนี่ยที่มาบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข่าวทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวที่มีการ make เข้ามานะครับหรือว่าเป็นข่าวปลอมนี่แหละจากบุคคลนะครับที่ไม่ค่อยชอบ Attack on Titan นะครับในตอนจบสักเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วบกเนี่ยมันมีอิทธิพลนะครับต่อผู้เขียนขนาดนั้นเลยเหรอ สามารถปรับบทแก้บทนะครับการ์ตูนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตอนจบได้ขนาดนั้นเลยหรือไง ผมต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าถามว่ามีอิทธิพลไหมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีการ์ตูนหลายเรื่องเลยนะครับที่เกิดความบรรลัยมานะครับจากการที่บกนั้นทำการปรับบทแล้วก็แก้บทหรือหลายเรื่องเลยนะครับก็มีบกนี่แหละคอยค้ำจุนนะครับทำให้การ์ตูนเรื่องนั้นๆนะครับกลายเป็นตำนานได้ จึงทำให้นะครับถามว่า Attack on Titan นั้นสามารถถูกแก้บทปรับบทนะครับหรือถูกปรับเปลี่ยนได้ไหมแน่นอนมันสามารถทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเป็นข่าวที่ไม่มีมูลนะครับใครก็สามารถ make มาได้ คือจะให้ผมยกตัวอย่างนะครับถามว่า Attack on Titan นั้นเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับจริงๆมันก็เคยเกิดนะ อย่างเช่นนะครับเหตุการณ์ในตำนานนะครับเหตุการณ์การตายของซาชาคือจริง ๆ แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยซาชาเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าในซีซั่นที่ 4 นั้นซาชาได้ตายลงไปนะครับจากการที่ถูกเจ้าหนูกาบีนะครับทำการยิงเปรี้ยงเดียวแล้วก็ตายลงไปถูกไหมแต่จริง ๆ แล้วนะครับซาชานั้นเกือบจะต้องตายไปนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆของ Attack on Titan แล้วตั้งแต่ไปช่วยนะครับตั้งแต่เจ้าหนูคายะในตอนนั้นเลย โดยอาจารย์อาจิเมะนั้นได้ทำการเขียนเรื่องราวนะครับตรงนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับว่าเดี๋ยวจะให้ซาชาต้องไปตายในจุดนั้น แต่เมื่อบกนะครับได้มาอ่านนะครับในเรื่องตรงนี้นะครับบกเนี่ยก็คือแบบประมาณแบบเป็นติ่งอ่ะของซาชาแล้วก็คิดว่านะครับเฮ้ยซาชาเนี่ยอย่าตายเลยได้ไหมเลยไปขอร้องอ้อนวอนอาจารย์ฮาจิเมะเลยครับว่าเอ้ยช่วยเขียนให้ซาชาเนี่ยไม่ตายได้ไหมในตอนเนี้ยคือยืดเวลานะครับหรือยื้อไปหน่อยและอาจารย์ฮาจิเมะนั้นนะครับก็เห็นด้วยกับจุดนั้นในท้ายที่สุดนะครับก็เลยเขียนแก้นะครับให้ซาชานั้นไม่ต้องตายและอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าจริงๆแล้วมันมีการ์ตูนหลายเรื่องเลยนะครับที่มีการแก้บทแบบนี้นะครับมีทั้งบรรลัยแล้วก็ไม่บรรลัยใช่ไหมล่ะครับอย่างสแลมดังอย่างนี้ครับก็เคยเกิดตำนานนะครับการแก้บทของบก.มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าอาจารย์คนเขียนนั้นไม่พอใจนะครับที่กองบก.นั้นมักจะมาพูดนู่นพูดนี่นะครับบังคับนู่นบังคับนี่นะครับให้เนื้อเรื่องตามใจบก.อาจารย์แกก็คือไม่พอใจก็คือตัดจบไปแบบดื้อๆเลยนะครับแถมออกจากโชเนนจัมป์ด้วยเรียกได้ว่านะครับเป็นการจบในตำนานนะครับของสแลมดังเลยเพราะว่าเป็นการตัดจบไปอย่างดื้อๆทางที่การ์ตูนเรื่องนั้นนะครับเป็นการ์ตูนในตำนานแล้วด้วยเนาะสำหรับสแลมดังแต่มันก็ใช่ว่าจะมีแต่มุมร้ายๆนะครับมุมดีๆมันก็มีด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น2การ์ตูนในตำนานนะครับเดี๋ยวยกอันแรกก่อนแล้วกันเนาะอย่างดราก้อนบอลอย่างดราก้อนบอลนะครับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่อาจารย์ทุยาม่ากิระผู้วาดการ์ตูนนั้นนะครับปัจจุบันนี้ก็เหมือนเป็นปรมาจารย์ไปแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับการ์ตูนดราก้อนบอลนั้นหากใครติดตามในยุคแรกๆจะเป็นการ์ตูนนะครับแนวแก๊กแนวตลกมากกว่าไม่ได้เป็นแนวนะครับสู้จริงจังนะครับเหมือนพวกเราได้เห็นนะครับในดราก้อนบอลภาค Z หรือจะเป็นภาคซูเปอร์ในยุคหลังๆก็ได้นะครับคือมันจะเน้นแบบการ์ตูนแบบแก๊กตลกๆในช่วงแรกๆซึ่งอาจารย์โทริยาม่านั้นแกก็ถนัดนะครับในการวาดการ์ตูนแบบนี้อย่างเช่นอาราเล่ใช่ไหมเราก็เห็นแหละครับว่าก็ feel ประมาณนั้นเลยดราก้อนบอลนะครับในช่วงแรกก็เลย feel ประมาณนั้นแต่เนื่องด้วยว่านะครับก็ถูกปรับบทแก้บทนะครับโดยบก.มาเสมอมาโดยทางด้านบก.นั้นนะครับก็พยายามนะครับจะแก้บทต่างๆนะครับจนทำให้ดราก้อนบอลนั้นคือมันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นการแก้บทในตำนานนะครับที่หลายคนนั้นน่าจะจดจำกันได้ดีในภาคของมนุษย์ดัดแปลงนะครับในตอนแรกเนี่ยอาจารย์ทุยาม่านั้นสร้างบอสมานะครับก็จะเป็นหมายเลข19กับหมายเลข20นะครับแต่กองบก.นั้นก็ทำการค้านแหละครับเว้ยมันดูแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยบอสตัวร้ายนั้นนะครับกลายเป็นคนแก่คนหนึ่งกับคนอ้วนคนหนึ่งเท่านั้นอาจารย์ทุยาม่านะครับโอเคในเมื่อไม่พอใจก็ไปปรับแก้ให้นะครับโดยการสร้างนะครับเป็นบอสก็คือหมายเลข17กับหมายเลข18เป็นเด็กหญิงสาวนะครับกับเด็กผู้ชายที่เป็นฝาแฝดกันแต่เมื่อสร้างมาแล้วนะครับบก.ก็บอกว่ามันก็ดีขึ้นแล้วนะแต่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยควรจะเปลี่ยนนะบอสตัวนี้ยังไม่ดีพอจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับเกิดเป็นบอสตัวใหม่นะครับเป็นเซลล์แถมนะครับยังเป็นการเล่นเกี่ยวกับเรื่องเวลาอีกนะครับจึงทำให้ดราก้อนบอลนั้นมันมีความล้ำลึกมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับจนกลายเป็นตำนานนี่แหละครับการแก้บทของบก.นั้นใช่ว่านะครับจะมีบางส่วนที่ว่าไม่ดีด้วยเช่นกันหรือจะเป็นการ์ตูนในตำนานนะครับอย่างวันพีซอย่างนี้ครับก็มีการแก้บทในตำนานด้วยเช่นกันคือก่อนหน้านี้ในตอนแรกนะครับหากใครจำกันได้วันพีซเนี่ยมันจะมีกิมมิคเลยใช่ไหมลูฟี่นั้นนะครับในตอนเด็กๆเลยได้รับการช่วยเหลือจากแชงคูนนะครับแล้วก็แชงคูนนั้นถูกปางับแขนไปใช่ไหมเพื่อช่วยเหลือลูฟี่แล้วก็ต้องเสียแขนข้างหนึ่งไปนะครับโดยจริงๆแล้วนะครับอาจารย์โอดะไม่ได้มีความตั้งใจนะครับให้มันเกิดเรื่องร้ายๆขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่าต้องการให้ทางด้านแชงคูนนั้นช่วยเหลือลูฟี่ก็พอแล้วแต่บก.คิดว่านะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่เกิดความสูญเสียนะครับมันดูไม่ impact นะครับกับตัวละครพระเอกสักเท่าไหร่จึงมีการปรับแก้บทโดยอาจารย์โอดานะครับก็คือทำให้ทางด้านของแชงคูดนั้นนะครับเสียแขนข้างหนึ่งไป เพื่อช่วยเหลือลูฟี่นะครับก็นี่แหละครับเป็นการอีกแก้บทในตำนานนะครับจนทำให้เนี่ยการเสียแขนของแชงไปนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งฉากในตำนานของการ์ตูนเรื่องวันพีซไปแล้วนะครับจากการที่บกนั้นช่วยมาปรับช่วยมาแก้นะครับบทของการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับก็ที่ผมยกมาทั้งหมดนี้นะครับก็คือมาเล่าแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแก้บทมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับบางทีมันก็ดีเหมือนกันเพราะ2คน3คนในการดูมันย่อมดีกว่า1คนนะครับในบางมุมหรือบางสิ่งแต่ถามว่านะครับทางด้าน Attack on Titan นั้นถูกแก้บทหรือไม่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าแก้หรือไม่แก้โดยส่วนตัวคิดว่านะครับถึงยังไงก็แล้วแต่ถึงบก.จะบังคับให้แก้อาจารย์อาจิเมะในตอนนี้นะครับก็มี Impact มากเพียงพอแล้วนะครับที่เขานั้นจะสามารถปฏิเสธได้หากเขานะครับรู้สึกไม่เห็นชอบด้วยนะครับเขาก็สามารถปฏิเสธได้ผมเลยคิดว่าไอ้ข่าวที่ว่าไอ้การที่ว่ามีการปรับแก้บทนะครับของ Attack on Titan นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่คิดว่าไม่น่าใช่เรื่องจริงหรอกเพราะหากเป็นเรื่องจริงแล้วก็นะครับทางด้านอาจารย์ผู้เขียนนั้นคงจะมีการพูดอะไรมากกว่านี้ผมว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับจากกลุ่มคนที่ไม่พอใจเท่านั้นนะครับกับตอนจบของ Attack on Titan เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับเรามานำเสนอเรื่องราวเบาๆนะครับเบาหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้เชิงเบาเนาะแต่เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับว่าจริงๆแล้ววงการนี้เนี่ยถึงแม้นะครับผู้เขียนนั้นจะเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าบางทีแล้วก็ต้องฟังคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าบางทีแล้วมันเป็นแบบหลายฝ่ายไงในการทำซึ่งแน่นอนเลยครับว่าก็ต้องไปรอดูอนาคตเลยครับว่า Attack on Titan ในอนาคตนั้นนะครับถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยจะมีการเพิ่มหรืออะไรฉากใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับแต่เชื่อได้เลยครับว่าค่ายแมปป้านะครับที่ทำนั้นส่วนใหญ่แล้วผมว่าเขาก็ทำตามมังงะนะก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็แอป Bilibili ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ